ไขมันพุงกับสมองเสื่อม ไขมันไม่อยู่ในพุง แต่มันไปอยู่ในสมอง ผมอยากเล่าเรื่องของชายวัย 52 ปี เขาเคยเป็นพ่อบ้านใจดี มีพุงนิด ๆ ที่ใครๆ ก็แซวว่าพุงสุขภาพดี แต่วันหนึ่ง เขาขับรถกลับบ้านแล้วลืมเส้นทางที่ขับทุกวันมา 10 ปี ภรรยาเริ่มสังเกตว่าเขาจำชื่อเพื่อนไม่ได้ พูดติดขัด ลืมแม้แต่จะกินข้าวหรือยัง ผลตรวจสมองออกมา สมองส่วนความจำเริ่มเสื่อม ทั้งที่ไม่มีเบาหวาน ไม่มีความดัน ไม่มีไขมันในเลือดสูงเลย แต่มีอย่างหนึ่งที่เห็นชัด คือไขมันพุง งานวิจัยจาก Nutrients ปี 2025 พบว่าไขมันในช่องท้องหรือที่เราเรียกว่า visceral fat ไม่ได้อยู่แค่ในพุง แต่มันส่งสัญญาณอักเสบไปถึงสมองโดยตรง ทำให้สมองส่วนฮิปโปแคมปัสที่เกี่ยวกับความจำและอารมณ์ เสื่อมเร็วกว่าคนทั่วไป พูดง่ายๆ คือ ไขมันไม่ได้อยู่ในพุง แต่มันไปอยู่ในสมอง ภรรยาเขานั่งร้องไห้และพูดกับหมอเบาๆว่า หนูเตือนเขามาตลอดว่าพุงไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่เขาชอบพูดว่าแค่พุงเองไม่มีอะไร แต่วันนี้พุงที่ว่าไม่มีอะไรกลับกำลังพรากสมองของเขาไปทีละนิด หมออยากฝากไว้ว่า อย่ารอให้สมองเริ่มลืมก่อนจะเริ่มลดพุง เพราะการลดไขมันพุงไม่ใช่เพื่อหุ่นดี แต่มันคือการรักษาความทรงจำของเราให้ยังอยู่กับคนที่เรารัก